ที่นี่ถนนสายละหานทรายตาพระยา เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ ด้านชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริให้ตัดเส้นทางสายยุทธศาสตร์แห่งนี้ เพื่อแก้ปัญหาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ โดยสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2513 เชื่อมระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 61 อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ กับหลักกิโลเมตรที่ 118 อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว เป็นระยะทาง 57 กิโลเมตร แต่กว่าเส้นทางสายนี้จะสำเร็จลงได้ ต้องเกิดความสูญเสียทั้งเจ้าหน้าที่ พลเรือน และประชาชนในพื้นที่มากมาย ที่ร่วมกันต่อสู้ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ กอรมน.จังหวัด และหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์เราสู้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าผู้กล้า ที่ร่วมกันปกป้องและรักษาอธิปไตยของพื้นแผ่นดินไทยมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากพื้นที่ดั้งเดิมของชุมชนเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ประชาชนร่วมกลุ่มจัดตั้งเป็นหมู่บ้านบาระแนะขึ้น จนกระทั่งพุทธศักราช 2521 ถึง 2525 ได้มีกองกำลังต่างชาติรุกล้ำอธิปไตยทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพหนีภัยออกจากพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ดังนั้นเพื่อเป็นการสกัดกั้นการปฏิบัติการของฝ่ายตรงข้าม โดยใช้คนเป็นรั้วต้านทานตามแนวพระราชดำริ จึงเรียกโครงการนี้ว่า โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง พื้นที่อำเภอละหานทราย ตามโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนไทยกัมพูชา โดยในพุทธศักราช 2525 ถึง 2529 กองทัพภาคที่ 2 กองกำลังสุรนารี ซึ่งมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 2 ขับเคลื่อนโครงการ ภายใต้แนวคิดเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ โดยมอบหมายให้หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 26 ทำหน้าที่ในการเชื่อมประสานการดำเนินงาน โดยทำการจัดสรรพื้นที่พักอาศัยคนละ 1 ไร่ ที่ทำกินคนละ 15 ไร่ ให้กับประชาชนในตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์
หลังจากที่มีการตัดเส้นทางแล้วเสร็จก็ได้มีการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพพี่น้องประชาชนราวประมาณปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2529 เนี่ยนะครับ ในส่วนของฝ่ายความมั่นคงได้รับสนองพระราชดำรินะครับในการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านในพื้นที่ชายแดนนะครับ โดยในพื้นที่ชายแดนอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์มารวมกันเป็นกลุ่มนะครับหมู่บ้านใหม่จำนวน 4 หมู่บ้านได้แก่หมู่บ้าน ศรีทายาท บ้านลาดลักแดน บ้านแท่นทัพไทย และบ้านพไทยดมพล แล้วก็แบ่งในเรื่องของจัดสรรที่ดินทำกิน หลังจากนั้นประมาณปีพุทธศักราช 2540 นะครับเป็นครั้งแรกที่สมเด็จ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับพระองค์ได้เสด็จพระดำเนินมาเพื่อดูแล พี่น้องประชาชนมาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีอาชีพ
ด้วยพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยพระองค์ทรงเห็นว่าประชาชนที่นี่ถือเป็นผู้มีคุณต่อประเทศในฐานะของการทำหน้าที่เป็นแนวกันชนเป็นยามชายแดนในการป้องกันอธิปไตยของชาติตลอดมาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้เกิดความยั่งยืนโดยพระองค์ทรงจัดตั้งโครงการส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ขึ้น
เราอะไม่เชื่อว่าท่านจะเสด็จมาหมู่บ้านชายแดนขนาดนี้ท่านจะมาได้ยังไง แล้ววันนั้นก็มาจริงๆ รับเสด็จท่าน ท่านบอกว่าทำไมใส่ผ้าไหมสวยจัง ท่านก็ รับเป็นสมาชิกด้วยการจัดตั้งเป็นโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ผ้าเรามีเอกลักษณ์ก็คือเป็นตัวเนื้อทราย ซึ่งหมายถึง อำเภอละหานทราย แล้วก็อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติตาพระยา ซึ่งมีสัตว์ป่าชุกชุม
ตลอดระยะเวลาในการดำเนินโครงการได้มีการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกโดยการส่งเสริมให้สมาชิกทอผ้าไหมแบบครบวงจรตลอดจนการรักษาฟื้นฟูหัตถกรรมแบบไทยอย่างเช่นการทอผ้าไหมมัดหมี่แบบโบราณให้กลับมาเผยแพร่จากรุ่นสู่รุ่นต่อไป
แต่ก่อนเราจะส่งงานเข้าไปแล้วก็รับงาน เดี๋ยวนี้เราสามารถขายเองได้ ส่งเองได้ เราสามารถอยู่ได้ หลังจากที่เราได้การรับ ความช่วยเหลือจากองค์ท่าน ตอนนี้เราสามารถ
ยืนได้
ยืนได้ด้วยกลุ่มของเราเองได้ณระดับหนึ่งนะคะแม่นะ มันเป็นที่น่าภูมิใจมาก
สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เรามีรายได้พอที่จะจุนเจือครอบครัว ขาดทุนของแม่ก็คือกำไรของราษฎร
ลูก
จริงๆ
เมื่อชุมชนอยู่ร่วมกับพื้นป่าดังนั้นภายใต้ยุทธศาสตร์ของกอรมน.ในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งดังนั้นประชาชนจึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการการเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าโดยใช้วิธีการคืนช้างสู่ป่าอย่างสันติ ไม่ใช้ความรุนแรงมีความปลอดภัยต่อช้างป่าและผู้ปฏิบัติงาน
การที่จะขับเคลื่อนโครงการนะครับในทุกพื้นที่ทุกส่วนราชการเนี่ยพร้อมที่จะสนองพระราชดำริอยู่แล้ว จะเป็นการ เสริม จุดด้อย นะครับแล้วก็มาขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน ในส่วนของกรมน.กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกองทัพภาคที่2นะครับก็มีหน้าที่ในการเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้เกิด ผลประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
นับเป็นความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในเขตพื้นที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ตามพระราชดำริที่สามารถช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ของตำบลหนองแวงและพื้นที่ใกล้เคียงเกิดความมั่นคงและมีอาชีพเสริมทำให้ราษฎรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นสามารถพึ่งตนเองได้อย่างมีความสุขและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศต่อไป และนี่คือความมุ่งหวังที่กอรมน.พร้อมเดินหน้าบูรณาการเพื่อประชาชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอ.ร.ม.น. กอ.ร.ม.น. เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374